สังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ
ดูดูพ่อขายอะไร
มดมาทำรังอยู่ที่ โอ้โหตรงกระจก มองเห็นหมดเลย เออ นี่
อืม
แม่เป้งตัวนางพญาทั้งนั้นเลย
ลองรถนะ นิ้วปะ
โยเห็นเนาะเห็นเห็นมดไหมจ๊ะ เห็นนั่นไหนมดอยู่ตรงไหนจ๊ะ อ๋อเป็นรูปหัวใจด้วยนะมดมันทำเป็นรูปหัวใจด้วยเนาะลูกเนาะ อืมสวยจังเลย
ไม่กล้าจับกินเลย
อืม ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ มดทั้งนั้นเลย
รูปหัวใจเลย